อ่าเกมนี้เป็นเกมช้อปปิ้งนะครับก็คือให้เราเนี่ยไปหยิบทิชชู่นะครับแล้วก็มาคิดเงินนะหยิบให้ได้มากที่สุดนะครับช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้ง ขออันนี้ไปก่อนละกัน
โอ้โหแย่งต่อหน้าต่อตาเอ้ย
เสร็จแล้วก็ไปคิดตังค์ไปคิดตังค์ของลื่นน้ำด้วยนะจ๊ะ คิดเงินครับคิดเงิน เก็บทิชชู่ อู้ทิชชู่คนเยอะไปคิดตังค์ไปคิดตังค์ไปคิดตังค์ฟิวคิดตังค์ครับคิดตังค์ เฮ้ยมันหยิบไอ้นี่ได้ด้วยเหรอหยิบขวดได้ด้วยเหรอมีคนทำตกไว้ขโมยเลยแล้วกัน นี่เก็บเก็บเยอะๆเก็บเยอะๆอุ้ยมันมีเส้นอะไรวะ เอ้ย เอ้ากระเด็นเลยของตกนึกว่ามีแค่ทิชชู่เนี่ยมันมีอย่างอื่นด้วยนี่หว่าคิดตังค์ครับคิดตังค์ร้านจะปิดแล้วร้านจะปิดแล้วร้านจะปิดแล้ว
หก
อันนี้หยิบได้เอ้ยอันนี้หยิบได้ไหมเนี่ยโอ้ยเอ้ยเอ้าเนื้อก็หยิบได้เหรอเอ้า
ห้า
จบแล้ว
ไม่ถูก
เอื้อ โอ้โหเก้าอี้ดนตรีมีที่เกมนี้ตอนที่เขาบอกให้หยุดให้หาเก้าอี้ที่นั่งได้นะครับห้ามนั่งเก้าอี้ที่ร้าวนะระวังไว้ด้วย
สี่
เราสามารถหยิบเก้าอี้มาปาใส่กันเพื่อก่อกวนได้นะ เฮ้ยหยิบเก้าอี้นี้แล้วกันเออ โดนชน เออ จองเก้าอี้แล้วจองเก้าอี้แล้ว หมดเวลาแล้วไปนั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้เออสวยงาม เอาศึกแย่งเก้าอี้เอาเอาใครอยู่ใครจะไปแปดวิ
โอ้โหมีปลาด้วย
<laughs> เรียบร้อยมีคนนั่งไม่ได้นะครับเรียบร้อยหัวขาดไป
เฮ้ย
นี่ โอ้ ขโมยเก้าอี้ขโมยเก้าอี้ไม่อยู่ใกล้ผู้คน หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วนั่งนั่งนั่ง สวย อ่าไอจิตะ ตีไง หัวหายไปตุยเริ่มน้อยแล้วขอสักตัวสวัสดีหลวงพี่ หุย นั่ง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  โอเค เอื้อไปหนึ่งศพ ตุยเหลือน้อยจะจัด ขโมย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 เอ หลวงพี่แตกโดนขโมยเก้าอี้
เรียบร้อยพระ พระทำบาปไปเยอะ
หลวงพี่โดนขโมยเก้าอี้
ดัสบอล
อ่าแบบปาบอลอัดกันนะครับใครเล่นหมดก่อนก็ตุยนะเฮ้ยสองสองว่ะ มา สวัสดีครับมาใหม่ครับสวัสดีครับ นี่ปาอัดไปเลยนี่นะ
โอ้โห
อู้อู้อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห
นี่เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยว่ะโดนบอลอัดโอ้โหชมพูไฟลุกแล้วเอาได้เออแต่อีกหนึ่ง
อืม
ศึกหนึ่งหนึ่งหรือหนึ่งหนึ่งแล้ววะมาดูกันว่าใครจะชนะ อุ้ยพนุ่มชมพูหลบได้หนึ่งบอลแล้วปาอัดโดนหนึ่งทีเอาว่ะ
โอ้โหโดน
เขาจะเก็บสองได้หรือไม่โอ้โหโดนวิ่งหนึ่งเม็ดเกือบตุย
เรียบร้อย
เรียบร้อย หัวฉลามชนะว่ะ
บอลพี่จะคาดพี่ใจเย็น
แบบนี้คือระเบิดนะใครที่แตะระเบิดจนจนเวลาหมดก็ตุยไปนะครับ สตาร์โต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไอ้น้อง เอา เอาให้กันไปให้กันไปมา
เรียบร้อย
เอาไปอุ้ย
อันนี้เล่นไงอ่ะ
รอบนี้ตัดสินละ ใส่ชุดแล้วก็ไปไฟกันครับใครอยู่ใครจะไป เล่นอีกตานะพี่เนี่ยตีหนึ่งแล้วไม่ไหวแล้วตีหนึ่งแล้ว
พี่อันนี้เล่นไงอ่ะไฟยังเฉยๆแล้ว
อันนี้ให้ให้ต่อสู้คือมันจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่บนหัวใช่ปะยิ่งใครเปอร์เซ็นต์เยอะจะมีโอกาสกระเด็นมากกว่า ยิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะยิ่งกระเด็นไกลประมาณนั้น
ผม
มาครับศึกชิงพระเจ้าคนปะทะวานเพชฌฆาตพรุ่งนี้พี่ stream อีกไหม stream อีกครับกดติดตามไปด้วยนะไป คนปะทะวานตีฟันก่อนหนึ่งทีฝ่ายแดงรู้ด้วย ฝ่ายแดงได้ฟันแบบยับเลยว่ะ น้ำเงินเจ็บหนักครับเริ่มกระเด็นละ อุ้ยอุ้ย น้ำเงินเริ่มสวน โอ้ยตีกันอยู่ดูเดือดเงินมันเก้าเก้าเซนแล้วครับ ร้อยยี่สิบสี่แล้ววิ่งกระเด็นไกลแล้วจังหวะนี้อื้อหือเกือบตกเกือบตกอยู่ขอบสนามพอดี เรียบร้อยตกไปหนึ่งตัวครับยังมีโอกาสแก้ตัวอยู่ครับฝั่งน้ำเงิน
เรียบร้อย
ยังพอมีโอกาสแก้ตัวมาดูว่าจะแก้ตัวได้หรือเปล่า รีจะศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วตีฝ่ายแดงไป อื้อเดือดจัดเดือดจัดคนปะทะวานฝ่ายแดงร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ละ มุ้ยเราบล็อกได้ยังสวย ต่างคนต่างบล็อกสวยครับ อยากเล่นไปเกือบตก ร้อยห้าสิบหกแล้วว่ะ แดงกันได้แบบรัวๆเอาหน่อยน้ำเงินเอาหน่อยน้ำเงินเกือบตก สองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเรียบร้อยตกไปหนึ่งครับ
โอ้โห
ตอนนี้สกอร์หนึ่งหนึ่งแต่ว่าน้ำเงินเจ็บกว่า
ขอทีเถอะ
น้ำเงินโดนไปร้อยหกเปอร์เซ็นต์จะแก้เกมได้หรือเปล่า อืมโดนตียับยับโดนตียับยับ เอาวะเฮ้ยน้ำเงินเริ่มเริ่มเอานะเขาแบบเริ่มชินในการต่อสู้ เฮ้ยกันได้ว่ะ ตีแดงสวนไปดูจัดเดือดจัด อุ้ยอุ้ยแดงเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าแล้ว น้ำเงินพลิกเกมน้ำเงินพลิกเกม พลิกได้ไหมมาดู แดงเริ่มกันละเริ่มกันยับละ
โอ้โหแพ้
โอ้โหเรียบร้อยครับเกมพลิก โอ้โหมันจัดเกมพลิกเฉยเลย ไปน้ำเงินได้เป็นพระเจ้าแล้วปิดฉาก ตีเอาพิมพ์ว่ะนี่ไงพระเจ้าข้าเนี่ยคือพระเจ้าอ่ะเอาว่ะข้าเนี่ยคือพระเจ้า แล้วมันคือบทพิมพ์ด้วยนะปิดฉากไม่ทัน อดดูฉากข้าเลยพระเจ้าคนใหม่ ต้องเรียกว่าพระเจ้าก่อนนอน ตอนนี้ เกือบตีหนึ่งแล้วสี่ทีตีหนึ่งแล้ว คุณมีอะไรจะพูดก่อนที่คลิปจะจบไหมครับมีอะไรจะบอกคนดูไหมครับ
ภาษาพี่พี่
ติดตามด้วยครับเอ้ยพูดดีครับพูดดี ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย
พี่
โอเคครับได้เวลานอนแล้วขอบคุณทุกคนที่มาเล่นแล้วก็มาดูด้วยนะครับขอบคุณคนที่ส่งของขวัญให้กันด้วยเดี๋ยวลงเดี๋ยวลง stream แล้วแล้วก็ปิดคลิปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ stream หน้าก็คลิปหน้าด้วยสวัสดีนะทุกคนสวัสดีนะครับโคตรมันโคตรมันวันจริงดุมากดุมาก